ความหมายจริงๆของ UX ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วสมมุติเราพูดคำว่า U กับ X เนาะ U ก็คือ user เนาะ X ก็คือ experience เนาะ คนที่ทำ UX ก็คือคนที่ออกแบบ experience ให้กับ user และมีหน้าที่รับผิดชอบว่า user เนี่ยเขาต้องได้ experience อย่างที่เราออกแบบไว้ครับ เราคิดว่าอยากให้ user เขารู้สึกว่ามาอยู่ที่เราแล้วมาใช้แอปพลิเคชันแล้วเขารู้สึกว่าปลอดภัยอ่ะ UX ต้องทำให้เขารู้สึกปลอดภัยให้ได้ แล้วถ้าเกิดเราจะคุม experience ให้ได้ดี เราก็ต้องไปคุยกับว่าตกลงแล้ว user เราเป็นใคร ถ้าเราไม่รู้ว่า user เราเป็นใคร เราจะคุม experience ไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น part ของคนทำ UX เนาะหน้าที่รับผิดชอบคือคุม experience ให้ user ทำอะไรบ้างทำหมดทุกอย่างเลย เพื่อให้แน่ใจว่า experience ออกมาได้ดีทำไม UX ถึงมักจะไปคู่กับ UI เนาะอ่าเพราะ UX มันเกิดขึ้นในโลกเทคโนโลยีครับ แล้วโลกเทคโนโลยีมันก็จะเริ่มติดต่อกับ user ผ่านทางหน้าจอมากขึ้นครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะติดต่อ user สมมุติเป็นเก้าอี้เนาะเราก็ติดต่อ user ผ่านทางตัวเก้าอี้ ถ้าเป็นร้านค้าก็อาจจะต้องติดต่อผ่านทางเจ้าของร้านหรือพนักงานหน้าร้าน แต่พอมาเป็นโลกเทคโนโลยีอ่ะมันไม่มีมนุษย์ไปติดต่อเขาหรือไม่มีอุปกรณ์ไปติดต่อเขามันมีแต่หน้าจอเนี่ยที่ติดต่อเขาเนาะแล้วพอ UX เกิดมาในโลกเทคโนโลยี มันก็เลยคำนึงถึงหน้าจอเป็นหลัก แล้วหน้าจอมันเป็นเรื่องใหม่มาก เราเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าหน้าจอควรเป็นยังไงจึงจะเหมาะกับ user ทำให้ user สื่อสารได้ พอ UX มันเข้ามาพอดี UX กับ UI มันเลยมามา match กันในช่วงนั้นครับ แล้วถ้าเกิดเราพูดถึงทำ experience ให้กับเก้าอี้ เราก็จะไม่เรียกมันว่า UX ตอนนั้นมันจะมีศัพท์คำอื่น อย่างเช่นคำว่า design thinking หรือศัพท์คำว่า service design ที่เข้ามา UX ก็จะมารับบทบาทของการดีไซน์ในโลกของเทคโนโลยีเป็นคำที่มารองรับเนาะนั่นคือทำไม UX ถึงคู่กับ UI แต่ตอนตอนหลังมา เราจะรู้ว่ามันไม่ใช่มีแค่ UI อย่างเดียว ที่เข้าไปติดต่อกับ user เนาะมันก็จะเริ่มมีตำแหน่งมากขึ้น เช่น UX writer เป็นคนทำ UX ที่ดูแลเรื่องของข้อความ เพราะจริงๆแล้วคอนเทนต์มันเป็นพระเอกระดับหนึ่งเลยนะ คนเวลาเห็น UI ก็จะรู้สึกแบบหนึ่งเนาะ คนเห็นคอนเทนต์อาจจะรู้สึกหนักกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนหนึ่งที่รับผิดชอบ experience ในเรื่องของข้อความเนาะ นอกจากนั้นมันก็จะมี UX Dev ทำยังไงให้ experience ของ development หรือตัว development มันส่ง experience กลับมาให้ user ได้ดีขึ้น และในอนาคตมันก็จะมี UX ต่างๆ อีกมากมายนอกจากนอกจากคนที่ทำ UI ทำ writer หรือ UX Dev แปลว่าจริงๆ แล้วเนี่ย UX เนี่ยมันต้องอยู่ในทุกคนปะ ความรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่ามันเร็ว รู้สึกว่ามันง่าย รู้สึกว่าเออไปที่เนี่ยแล้วมันสะดวก หรือบาง service ไม่อยากให้ผู้ใช้รู้สึกว่าใช้ตัวมันอยู่ ผมยกตัวอย่างเป็นสิ่งของก่อนเราจะได้แตะต้องง่ายเนาะก่อนที่จะไปเรื่องซอฟต์แวร์ ยกตัวอย่างอย่างรองเท้าเงี้ย ตอนเช้ามาเราอยากใส่รองเท้าเนาะแล้วเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเราใส่รองเท้าอีกเลยจนกระทั่งเรากลับบ้านเราก็ถอดรองเท้าออก แล้วจบรองเท้าที่ดีจะเป็นแบบนั้นรองเท้าที่ไม่ดีเนี่ยเราจะรู้สึกตลอดเวลาเลยว่าเราใส่มันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย experience ที่คนออกแบบรองเท้าอยากสร้างคือทำให้ user ไม่รู้สึกว่าใส่รองเท้าอยู่ แอปพลิเคชันคล้ายๆกันหลายๆแอปพลิเคชันโดยเฉพาะแอปพลิเคชันที่มันเป็นงานเช่นโปรแกรมส่งเมลเงี้ย เขาอยากให้ผู้ใช้รู้สึกว่าส่งเมลเขาไม่อยากให้ผู้ใช้รู้สึกว่าฉันต้องใช้โปรแกรมส่งเมล เนาะและแอปพลิเคชันไหนทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าฉันต้องส่งเมลได้ ฉันต้องส่งเมลไม่ใช่รู้สึกว่าใช้ tool ส่งเมลแอปผู้ใช้จะเลือกใช้แอปพลิเคชันนั้น เหมือนรองเท้าเนาะย้อนกลับไป ถ้ารองเท้าคู่ไหนทำให้คนรู้สึกว่าฉันไม่ต้องใส่รองเท้าได้อะ ต่อให้มันต้องตามไปซื้อถึงอิตาลีก็ต้องไปป่ะ ปกติเนี่ยเวลาที่เราซื้อของเนี่ย ทางเว็บไซต์เขาก็จะอยากให้เราสมัครก่อนเนาะ ใช่ไหมอยากซื้อของชิ้นนี้แกต้องสมัครก่อนนะใส่อีเมลใส่ password เพื่ออะไรเพื่อตอนที่ตอนหลังเวลาที่เขาส่งของมาให้เราแล้วเขาจะได้ส่งอีเมลมาบอกเราได้หรือมีปัญหาอะไรเขาจะได้ แจ้งเราได้ถูกเนาะ ปัญหาก็คือ เราพบว่าขั้นตอนการสมัครเนี่ย ทำให้คน drop off ไปเยอะมาก drop off แปลว่า ไม่ไปต่อเอาของมาใส่ไว้ในตะกร้าแล้วนะกดจ่ายเงินเจอสมัครสมาชิกไม่ไปต่อ พอเราทำ UX เข้าไปเยอะๆเราถึงไปเห็นช่องเนี้ย เนาะปกติแล้วเวลาที่เราออกแบบ ยู ไอ ธรรมดาเราก็จะแอบออก U อ่าเราก็จะออกแบบ ยู ไอ ให้มัน smooth ไปเรื่อยๆเนาะแต่ไม่ค่อยมาเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเกิดความรู้สึกอะไรกับลูกค้าบ้าง พอเราพอทาง Amazon เขามา track ตรงเนี้ย ใน journey แล้วเขาพบว่าเฮ้ย มันทำให้เกิดความสะดุดนะตอนที่ต้องไปสมัครสมาชิกก่อนเนี่ย งั้นเอาออก เพิ่มปุ่มไปปุ่มหนึ่ง เพิ่มปุ่มไปปุ่มหนึ่งปุ่มนี้คือ สมัครสมาซื้อโดยไม่ต้องสมัครสมาชิก อ๋อปุ่มซื้อโดยไม่ต้องสมัครสมาชิกปุ่มนี้ ทำให้รายได้ของ Amazon อ่ะ เพิ่มขึ้นสามร้อยล้านเหรียญ จากการใส่ปุ่มนี้เข้าไปนะ แล้ว moment ไหนที่ไปสมัครสมาชิก จ่ายเสร็จแล้ว ครบหมดแล้วเนี่ยเรามีข้อมูลของคุณหมดแล้วนะเรามีอีเมลหมดแล้วเรามีที่อยู่แล้วสมัครไหมเราจะได้เก็บข้อมูลนั้นไว้มัน smooth กว่ามากเลยอะ เพราะ moment moment ที่เขาอยากซื้อคือเขาอยากซื้ออะเขาไม่ได้อยากสมัครสมาชิกอะให้เขาจบการซื้อไปก่อน แล้วค่อยไปสมัครทีหลังในขณะเดียวกันเราก็ได้อีเมลสำหรับติดต่อเขาแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสมาชิกกับเราเราก็ connect กับเขาได้แล้วแหละ เนี่ยตรงเนี้ยที่ทีม UX เขาไปคิดมาแล้วเขาก็เพิ่มรายได้ได้เนาะ สิ่งที่น่าสนใจต่อจากปุ่มนี้ Amazon ตัดปุ่มนี้ออก ปุ่มที่สร้างรายได้ สามร้อย ล้านเหรียญเนี่ยนะตัดทิ้ง เพราะอะไร เพราะคนทำ UX เนี่ยเขาไป research มากขึ้นครับ พอเรามีความรู้มากขึ้นเราพบว่าการที่ user ไม่ได้สมัครสมาชิกก่อน มันทำให้เราดูแล experience หลังจากนั้นได้ไม่ค่อยดี นะฮะ แล้วพอชั่งน้ำหนักแล้วไม่คุ้ม จึงต้องเอาปุ่มนี้กลับมา คนทำ UX คือคนที่บอกว่าคุ้ม ไม่คุ้ม เพราะอะไรบ้าง คุยกับทีม business เอาตัวแปรของ user เอาตัวแปรเรื่องความรู้สึกเนี่ยมาช่วย balance ถามไปก่อนอว่าเอาอะไรมาชั่งบ้างดีกว่า เนาะเอาอะไรมาชั่งบ้าง UX เนี่ยตัวหลักๆที่เขาชั่งเนี่ย มีสามตัว ตัวแรกคือตกลงแล้วเนี่ย user win ไหม user win แค่ไหน user สามารถที่จะได้ experience อย่างที่เขาอยากได้ไหม สามารถได้ของที่เขาอยากได้ไหม ได้คุณค่าอะไรที่เขาต้องการไหม หรือเราจะพบว่า user มีปัญหาตกลงแล้วแก้ปัญหาให้ user ได้แค่ไหน วัด user ก่อน user win ไม่พอต้องวัด business win ด้วย เพราะอะไร เพราะ business เป็นคนจ่ายเงินให้ทำถูกปะถ้าเขาไม่ win product เจ๊งนะ ถูกปะเพราะนั้นต้องเข้าไปดูว่าตกลงแล้ว business เนี่ยที่เขามาทำ service เนี้ยอยากได้อะไรนะ Amazon ที่ทำ service เนี้ยณ moment นี้อยากได้เงินหรืออยากได้ความน่าเชื่อถือ บาง business เนี่ยตอนนี้ฉันยังไม่อยากได้เงินนะ ฉันต้องการขยายฐานลูกค้าก่อน ถ้าเขา สุดท้ายแล้วเขาขายของออกได้เงิน แต่ไม่ได้ขยายฐานลูกค้า เขาก็ไม่รู้สึกว่าเขา win นะ สุดท้ายสิ่งที่ UX คำนึงถึงคือทีม ทีมต้อง win ด้วย ทีม win แปลว่าอะไร ทีมสามารถที่จะ scale Product ได้ เนาะหมายถึงว่า Product เนี้ย ออกแบบมาแบบเนี้ยเออฉันสามารถที่จะขายจำนวนเยอะๆได้นะ หรือฉันสามารถดูแลคนที่เข้ามาได้ คือไม่ใช่ UX ออกแบบมาแล้วทีมทำงานลำบาก ไม่ได้ UX ชั่งสามอย่างนี้เลย นะครับ เวลาจะตัดสินใจสักอันหนึ่งว่าทำหรือไม่ทำอันดับแรกพื้นฐานเลย win สามตัวนี้ไหม สมมุติว่ามีสอง feature ที่มัน win เท่ากัน ที่มัน win เท่ากันเนาะหมายถึงว่า win ทั้งสามตัวเหมือนกัน ก็ต้องดูว่าณตอนนี้ moment เนี้ยเราแคร์ใครมากกว่ากัน อ่ากระบวนการ UX Designer เนาะออกจริงๆเลยเนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นสองแบบ นะครับ เวลาจะพูดถึง process เนี่ยมันจะมี design process กับ team process เอาไปทีละอัน คนที่เป็น UX designer เนี่ยต้องเข้าใจ design process ก่อน design process หลักๆแล้วเนาะมันก็จะมีหลายหลายโรงเรียนนะอ่าโรงเรียนหลักๆอ่าสรุปจากทุกโรงเรียนมาเนี่ยมันจะมี สาม ข้อ understand อันดับแรกเข้าใจก่อนเนาะถ้าเป็นโรงเรียน Design Thinking ก็ต้องไปเข้าใจ user ก่อนทำ empathy เนาะเป็น Modern Design Thinking ไม่ได้เข้าใจเฉพาะ user ละ ฉันอยากเข้าใจ business ด้วย ฉันอยากเข้าใจทีมด้วย ฉันอยากเข้าใจทุกอย่างเลย ฉันอยากรู้ว่าตกลงแล้วปัญหาคืออะไรเนาะเข้าใจจนได้มาที่มาของปัญญาปัญหาต้องไปทำอะไรบ้างเพื่อให้เข้าใจตรงนี้ ไปทำ user interview ไปทำเก็บ Data ไปทำ Data Analytics เนาะไปทำ Class Analytics มี tool เยอะแยะเลยเพื่อที่จะให้เข้าใจแล้วก็เห็นละปัญหาใหญ่คืออะไร อันดับสองเข้าใจแล้วก็ ideate วิธีแก้ปัญหานี้ไม่ได้มีวิธีเดียว มันต้องมีวิธีเยอะแน่นอนเลย ideate เนี่ยเขาก็จะไปคิดวิธีมาโอ้ยมีวิธีเยอะเลยนะ เอาวิธีไหนดีนะเนาะเอาตัวไหนไปใช้ดีนะเขาก็จะนั่งคิดมาอันนี้อันดับหนึ่งนะ อันนี้อันดับสองนะ ขั้นที่สามเอาไป test ครับ understand ideate แล้วก็ validate ได้ของตรงนี้มาไม่ใช่ไปทำเลยนะ หลาย ๆ ที่ผู้บริหารมาทำอันนี้กันเถอะ แล้วก็ลงไปลุยเลยโอ้โหโคตรเสี่ยงเนาะหรือ UX คิดอะไรเด็ด ๆ ออกมาแล้วเอาไปทำเลยโคตรเสี่ยง ไม่เอาเราจะไป validate ก่อน validate ก็มีหลายท่านะ เอา prototype validate หรือจริง ๆ แล้วแค่เข้าไปคุยกับ user ก็สามารถ validate ได้ละ คือพอมีสมมติฐานสมมติฐานออกมา ก็เอาไปพิสูจน์สมมติฐานเนาะอันนี้ก็คือขั้นตอน อันนี้คือ design process ถ้าเกิดใครอยากจะเป็น UX ต้องเข้าใจว่ามี สาม อัน และก็ต้องเข้าใจว่าในแต่ละอันเนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างถ้าเกิดเรามีของเยอะเราก็จะสามารถปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์นั้นได้ อันนี้คือเรื่องของ design process เนาะแต่ไม่ได้มีแค่นี้ วันนี้เราทำงานเป็นทีม เรารู้แล้วว่าทำแบบแยกแยกตัวเองไปดีไซน์เนี่ยมันเก็บไม่ครบหรอก มันเก็บขา business มันเก็บขาทีมได้ไม่ครบทำงานด้วยกันทำงานด้วยกันแบบไหน ถ้าเราทำงาน UX เราจะต้องเริ่มเข้าไปใน process Agile เนาะ Agile เวลาทำงานเขาก็จะทำงานกันเป็นรอบๆอ่ะสมมุตินี่คือรอบรอบที่กำลังทำงานอยู่เนาะนี่คือรอบที่กำลังทำงานอยู่ แอบใส่keyword นิดนึงเขาจะเรียกกันว่า sprint UX อยู่ในทีมที่พัฒนาด้วย UX ทำอะไร UX เข้าไปช่วย Dev หรือเข้าไปช่วย ยู ไอ Designer เข้าไปดูว่าตกลงแล้วทีมเนี่ยที่บอกว่าจะทำเรื่องนี้ การทำเรื่องนั้นมีปัญหาไหม เนาะ เข้าไปช่วย แก้ปัญหา เข้าไปช่วยแก้ปัญหากับทีมของที่ดีไซน์มาแล้วตอนทำจริงจะเจอปัญหามันจะไม่เป็นอย่างที่คิดหรอก ส่วนใหญ่ dev เนี่ยชอบมองโลกในแง่ดี มันต้องทำได้แน่ๆเลย ทำจริงมีปัญหาทุกครั้งเลยแล้ว UX ช่วยได้มาก คืองานนี้ทำยากใช่ไหมบิด บิดให้มันง่ายได้อะคนทำ UX ช่วยได้คนทำ ยู ไอ เข้าไปช่วยได้นี่คืออย่างหนึ่งที่เขาทำเนาะอย่างที่สอง อย่างที่แรกเนาะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอย่างที่สอง ทีม UX ต้องเข้าไปช่วย ดูอนาคตแล้วเดี๋ยวทีม Dev เนี่ย ใน sprint หน้าเนี่ย ต้องทำอะไรนะ อันนี้เป็น next sprint เนาะ อันนี้เป็น current อ่า sprint ปัจจุบันเข้าไปช่วยแก้ปัญหา next sprint ทีม UX ก็จะเข้าไป ทีม UX ก็จะเข้าไป วางแผนว่าตกลง next sprint เนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างมีหน้าจออะไรบ้างที่ต้องทำคอยช่วยออกแบบอยู่กับคนที่เป็นทีม business ว่าตกลงแล้วเนี่ยที่กำลังจะทำตัวเนี้ย business ตกลง win จริงไหมทีม win ไหม user win ไหมวางแผน เนาะเพื่อให้ทีมพร้อมที่จะไปทำประเมินได้ อันที่อันนี้คืออันที่สอง วางแผน อันที่สาม sprint ที่แล้ว sprint ที่ผ่านมาเนี่ยมันได้ของออกมาชิ้นหนึ่งเนาะ แต่ของเสร็จไม่เท่ากับสำเร็จครับ ของเสร็จไม่มีค่าเลยถ้า user ไม่ใช้มันเนาะ UX อะอยากรู้ว่าไอ้ของที่มันเพิ่งทำไปเนี่ยตกลงแล้วมันมันเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ไหมอย่างที่ฉันไป test มาไหมว่าแบบมันจะ work อะขอเอาไปลองอีกทีได้ไหม UX ก็จะทำหน้าที่ทำ test ตกลงแล้วเนี่ยของชิ้นนี้ work ไหมนี่คืองานที่สามเนาะ UX ในทีม ทำสามอย่างนี้ ในทีมทำด้วยวิธีการไหน แล้วแต่เลย แล้วแต่เลยอยากช่วยแก้ปัญหาแก้ปัญหาด้วยท่าไหนมีเครื่องมือมากมายในการแก้ปัญหาวางแผนอนาคตก็มีเครื่องมือมากมายเหมือนกันครับเช่นวางแผนอนาคตอาจจะเอา Design Thinking มาคิด อาจจะต้องทำ Full Loop Google Design Sprint ก็ได้เนาะเอาของไป validate ก็มีท่าในการ validate เยอะครับไปทำ usability test ก็ได้ไปทำ user interview เพื่อ test ของชิ้นนี้ก็ได้ ครับหรือทำวิดีโอขึ้นมาเพื่อที่จะ test ของที่เราเพิ่งทำไปเสร็จก็ได้ โอเคโดยพื้นฐานแล้วเลยอ่าเบื้องต้นเลย อันดับแรก เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน community ของคนพวกนี้ก่อนครับ สำคัญมาก ถ้าเราเข้าไปอยู่ใน community ของคนพวกนี้เราจะเริ่มรับสารที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ mindset ของเราจะเริ่มเปลี่ยนเนาะในเมืองไทยก็จะมี กลุ่ม UX Thailand อ่า A N D อ่ากลุ่ม UX Thailand ครับบน Facebook เนาะเข้าไปสมัครแล้วก็ตอนสมัครเนี่ยเขาจะถามคำถามสองข้อ ข้อแรกคือ UX ย่อมาจากอะไรช่วยตอบด้วย <laughs> เนาะข้อที่สองเขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากจะโฆษณาหางานนะให้โฆษณาหางานที่นี่เท่านั้นนะนะจุดนี้ในอัลบั้มเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็ตอบโอเคไปนะครับถ้าเราไม่ตอบเขาจะ reject เลยนั่นแปลว่าทุกคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้คือคนที่รู้ว่า UX ย่อมาจากอะไร <laughs> ครับเนาะแล้วก็ในกลุ่มนี้มันก็จะมีเพจที่สนับสนุนกลุ่มนี้อยู่ครับ follow ให้หมดทุกเพจเลยครับนั่นคือคนที่เขาเก่งมากๆที่เขาเข้ามาอยู่ในนี้เนาะอ่าแล้วก็จะมีบล็อกของ UX Academy บล็อกของ UX Academy ที เอช อ่าก็จะมีความรู้มี case study เกี่ยวกับเรื่องของ UX อยู่เยอะเลยเนาะลองไป follow คนที่เขาเป็นคนเขียนบน UX Academy ก็ได้ครับแล้วก็ อันที่สามที่จะทำให้เราดีขึ้นเนาะผมอยากให้เรา follow สำนักพิมพ์อันหนึ่งชื่อ Rosenfield Media สำนักพิมพ์นี้ เป็นสำนักพิมพ์ที่พิมพ์เฉพาะหนังสือ UX ครับยังไม่มีหนังสือแปลไทยถ้าเกิดมีใครที่ทำสำนักพิมพ์อยู่เนาะสำนักพิมพ์นี้น่าแปลมากครับหนังสือแต่ละเล่มนี่คือเทพทั้งนั้นเลยอะ